สูตรซี่โครงหมูตุ๋นวันนี้มีวิธีการทำให้ซี่โครงหมูเนี่ยนุ่มใน 50 นาที ได้น้ำซุปที่ใสอร่อยกลมๆขั้นตอนแรกพี่บ่าวก็จะต้มลวกก่อน ใส่น้ำลงไป 800 ml ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา แล้วก็เอาซี่โครงหมูลงไปต้ม ใช้เวลา 10 นาที ต้มมาครบ 10 นาที ก็ปิดไฟได้เลย ทีนี้ก็เอาไปล้างคราบต่างๆออก แล้วก็ช่วยลดกลิ่นคาวด้วย มาถึงขั้นตอนการต้มจริง พี่บ่าวก็จะใช้หม้อแรงดันอเนกประสงค์ เอาหมูที่ต้มแล้วใส่ลงไปเลย ใส่น้ำเปล่าลงไป 800 ml ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา รากผักชี 2 ราก กระเทียมทุบๆ6กลีบ โป๊ยกั๊ก 1 ดอก อบเชยครึ่งแท่ง ฝามาปิด แล้วก็กดล็อกซ้ายและขวาเข้ามา ช่วงแรกเปิดไฟระดับ 2 ไปเลย พี่บ่าวก็จะใช้เวลาในการตุ๋น 40 นาที พี่บ่าวต้มมาประมาณ 10 นาที จนน้ำเดือดจัดแบบนี้ก็ลดลงมาเป็นระดับ 1 และตุ๋นต่อไปอีก 30 นาที ต้มมาครบ 30 นาที ตอนนี้หมูก็มีความนุ่ม ดูที่กระดูกก็ร่นๆขึ้นมา ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่เก๋ากี้ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ และจะต้มต่อไปอีก 5 นาที โดยไม่ต้องปิดฝา น้ำซุปเนี่ยจะมีความใสออกสีทองๆแบบนี้ มีความน่ากิน กระดูกซี่โครงก็ร่น เพิ่มไปผักชี และในส่วนของซี่โครงดูทุบเข้าไปแบบนี้เลย ใช้เวลารวมแค่ 50 นาที ได้ซี่โครงหมูที่มีความนุ่มอร่อย รสชาติของน้ำซุปกลมกล่อมลงตัว แล้วที่พี่บ่าวชอบมาก ระหว่างที่เราต้มเนี่ยก็ไม่มีน้ำออกมากระเด็นให้เราต้องทำความสะอาดเลย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง